ขอขอบคุณเพจผู้แปลด้วยนะครับลิงก์ของเพจผู้แปลได้ไปไว้ใต้คลิปเลยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องอื่นๆภายในช่องอย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยนะ วันนี้แอดจะมาแนะนำเรื่อง เกิดใหม่เพื่อแข็งแกร่งที่สุดในวันสิ้นโลกอันนี้เป็น ตามชื่อเลยก็คือแบบพระเอกเทพโชว์เทพในวันสิ้นโลกแบบแนวซอมบี้กลับมาเกิดใหม่อะไรอย่างนี้ แล้วก็เรื่องนี้ฉันมีพลังผลตรงข้ามสุดโกงพรสวรรค์ระดับ Triple S อันนี้ก็สนุกมาก เป็นแนวแบบโลกแห่งผีอะไรอย่างนั้นน่ะเป็นแนวต่างโลกพระเอกคือแบบพลังคือโคตรโกงอ่ะใครยังไม่ได้ดูอย่าลืมเข้าไปดูกัน แล้วก็เรื่องนี้เกิดใหม่ชาตินี้ข้าขอตายเพื่อเป็นเทพ อันนี้แบบเป็นแนวเทพๆแบบพระเอกแนวกวนๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องนี้การเกิดใหม่ของราชันแห่งดาบ อันนี้คือพระเอกเทพสุดแล้วในเรื่องคืออันนี้ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงจบเลยเรื่องนี้จบแล้วแอดทำจนจบแล้วเรื่องนี้ใครยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยโอเคงั้นก็ไม่มีอะไรแล้วไปรับชมกันเลยณฝั่งตะวันตกพื้นที่ทะเลตะวันตกจุดอพยพสุดท้ายที่ยังไม่ล่มสลาย ไปเลยเคลียร์พื้นที่ข้างหน้าทันที เพื่อเปิดทางให้จัวสารของเจ้าหอคอยมีสภาพแวดล้อมเหมาะสำหรับการสร้างอุโมงค์มิติ แผดเผาสวรรค์ราชันราชสีห์ หมอกแห่งจิตวิญญาณเหมัน มองทางนี้สิ ฮ่าฮ่าฉันก็ขอร่วมวงด้วยเหมือนกัน เกราะทมิฬพุ่งกระแทก เหลือไว้ให้พวกเราด้วย ทักษะ พันอัศนีลงทัน พายุยักษ์แยกพระสุธา โตะตำนานตำนานแห่งทวีปเอเชีย ส่งพลังมาต่อให้จะมีอสูรราชันอยู่ในคลื่นอสูรมากมายแต่ก็ยังไม่ใช่คู่มือของพวกเขาเลย ยอดเลยพวกเรารอดแล้วฮ่าฮ่าพวกเรารอดแล้ว โอ้ยว้าว้าเพราะแผ่นดินไหว หรือจะเป็นการลอบโจมตีของพวกสัตว์อสูรร้ายพวกนั้นอีกแล้ว ไม่ไม่ใช่รีบดูนั่นเร็วเขา เนาะ นั่นมันสัตว์ประหลาดบ้าบออะไรกัน นี่มันเป็นศัตรูงั้นเหรอ ไม่สิแต่มันฟังเสียงดูดูงุงงิงน่ารักแปลกๆไม่ใช่งั้นเหรอ อย่ากลัวไปเลยเป็นพวกเดียวกันกับพวกเรา มันจะเป็นคนช่วยพวกนายหนีออกไปจากที่นี่ เอ๋ เพิ่งมาถึงมันก็หมดแรงแล้วงั้นเหรอจะไหวไหมล่ะเนี่ย แต่ว่ามันดูน่ารักจริงๆนะ ยอ ยอ มองมาทางนี้ ของที่แกชอบกินอยู่ที่นี่แล้ว จัวสัน หืม อู้ เงียบ ว้าวมะมันกระโดดขึ้นมามันจะร่วงลงมางั้นเหรอ ถ้ามันตกลงมาจากความสูงด้วยน้ำหนักขนาดนั้นละก็เมืองฐานทั้งหมดนี้คงได้ถูกทำลายจนราบเป็นหน้ากลองแน่นอน เออ ของที่ดูหนักขนาดนี้ราวกับหลายร้อยตันตกลงมาจากความสูงมากขนาดนั้นแต่เสียงหรือแรงสั่นสะเทือนกลับแทบไม่ต่างจากตอนที่พวกเรากระโดดเล่นเบาๆเลยไม่ใช่งั้นเหรอ นี่มันพลังเหนือธรรมชาติบ้าบออะไรกัน นั่นมัน ทุกคนฟังทางนี้ นี่คืออุโมงค์ teleport ที่เชื่อมไปยังทวีปเอเชียรบกวนทุกคนรีบเข้าไปอย่างเป็นระเบียบที่ปลายทางจะมีคนรอพวกนายอยู่ที่นั้น ฝั่งทะเลตะวันออกพื้นที่ทะเลตะวันตกแนวป้องกันชายฝั่ง เสียนขี้เมา เจ้ารู้จักจักรพรรดิสมุทรมากแค่ไหนกัน เออเออ จักรพรรดิสมุทรงั้นหรือ อืมอืม มันก็แค่สุนัขสิ้นฤทธิ์ตัวหนึ่งที่แพ้ให้กับเจ้าหอคอยรุ่นแรกเมื่อหนึ่งพันปีก่อน ได้ยินมาว่าการพ่ายแพ้ครั้งนั้นทำให้พื้นที่ทะเลระเหยหายไปจนหมด เผ่าสมุทรทั้งหมดล้วนคุกเข่าต่อหน้าเจ้าหอคอยรุ่นแรก พร้อมทั้งให้สัญญาว่าจะไม่กลับมาเหยียบพื้นดินอีกนอกจากนี้ยังจะจัดหาทรัพยากรใต้ทะเลให้ในทุกปีอีกด้วย อืม แล้วทำไมพวกมันถึงได้กล้าฉีกสัญญาสงบศึกกระทันหันเช่นนี้หรือว่าจะไม่กลัวเจ้าหอคอยรุ่นแรกแล้วงั้นหรือ เออ รุ่นแรกขาดการติดต่อมานานหลายปีแล้วเกรงว่าจะจากไปแบบไม่ได้หวนกลับ และสถานการณ์ในตอนนี้ อ๋อเฮ้ เจ้าหอคอยก็ตกต่ำถึงขีดสุดจนต้องขอการสนับสนุนจากพวกเราบางทีสีราชันอาจจะเริ่มเคลื่อนไหวอย่างลับๆแล้วก็เป็นได้ ฮะสสีราชัน เฮ้อ เฮ้อ ในที่สุดพวกมันก็มาจนได้ เจ้าพวกเผ่าสมุทร ไรอย่างอาย ทุกคนโจมตีทุกคนยิงเข้าไปเลยยิงเข้าไปเลยมีอะไรก็ยิงใส่ไปให้หมด เฮ้ออ้ออ้อ ว้าแบบนี้พวกเราจะไปสู้ไหวได้ยังไง ว้า อืม รวมกายา